เอาเข้าไปซิเอาเข้าไปนะครับพอปลดล็อกวันที่3นะครับ แค่วันเดียวน่าจะวันเดียวมั้งเนี่ยแห่กันซื้อจดเป็นข่าว นั่นแหละเหมือนอั้นมานานนะครับ ก็ไม่ต่างกับพอปลดล็อก ให้ข้ามจังหวัดได้นะครับโอ้โหรถติดกันเลย นี่ก็เช่นกันครับพอปลดล็อก ให้อนุญาต1วันนะฮะ แห่กันซื้อเหล้ากันใหญ่นะฮะน่าจะเป็น ร้านค้าส่งร้านค้าอะไร <laughs> ร้านค้า นี่นะ ร้านของชำอ่ะนะฮะ ร้านของชำด้วยร้านของชำนี่แหละนะเอาไปขายตามร้านอีกทีหนึ่งซึ่งลูกค้าก็คงจะมา ซื้อตุนไปก่อนหน้านั้นจนเกือบเกลี้ยงหรือเกือบหมดอ่ะนะก็เลยต้องมาซื้อเป็นลังเป็นลังที่แมคโครไปขายต่อนั่นเองนะครับ เป็นร้านริมทางนี่แหละอะไรประมาณนี้แหละ ก็ถ้าเรื่อง เดิมหน่อยขำๆหน่อยก็ นอกจากเรื่องรถติดใช่ไหมก็จะมีอะไรอีกที่อั้นอ่ะ ข่าวเคอร์ฟิว นะครับหรือข่าวจะ งดออกจากบ้านบ้างนะข่าวลือนะฮะ ก็กระแสช่วงนั้นโดนเลยนะฮะใครเคยขนมอาหารตุนไว้หมดนะฮะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ เป็นช่วงพีคสุดๆนะฮะกับกระแสอะไรที่มัน หรือการปลดล็อกนะทีหนึ่งก็นั่นเลยอั้นเพราะจริงๆผมว่าถ้าจะปล่อยน่าจะปล่อย สักสัปดาห์นะถึงจะถูกนะครับ หรือว่า3วันน่ะ มันแรกแห่กันซื้อไงจริงๆไม่ต้องแห่กันซื้อก็ได้ถ้าวันเดียวคือมันวันเดียวมันเลยต้องแห่กันซื้อใช่ไหมมันต้องสัก7วันอ่ะจริงๆต้อง7วันปล่อยไปเลย7วัน นะฮะมันจะได้ไม่มาลุมอย่างนี้กันไงมาลุมมันก็ผิดวินัยการอยู่ร่วมกันในสังคมสิครับนะฮะในช่วงภาวะ นะ detention distancing อะไรเนี่ยแหละ อ่านข่าวกันเลยดีกว่าบ่นอยู่ได้นะฮะ แมคโครแจงคลิป แย่งซื้อเหล้าเบียร์นะครับซึ่งช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นข่าวแล้วก็คลิปเริ่มว่อนกันละแล้วก็ข่าวทีวีก็ออกกันด้วยละ คือ คลิปที่มีแต่การแย่งกันซื้อนะหรือข่าวกระแสว่าแห่กันซื้อคลิปภาพเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ตอนเย็นละก็เลยขอปิดข่าวจบข่าวด้วย คำชี้แจงของแมคโครกันหน่อยนะฮะไปอ่านกันเลย แมคโครโล่แจงนะครับปมคลิป แชร์ว่อนนะครับแห่แย่งซื้อเหล้าเบียร์ ไม่กลัวโควิดนะครับ แถลงนะฮะรุมแย่งลังเบียร์เหล้าเบียร์ วอนรักษาระยะห่างซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยันสินค้ามีเพียงพอต่อความต้องการไม่จำเป็นต้องกักตุนนะฮะมันไม่จำเป็นต้องกักตุนก็จริงครับแต่เวลามันมีแค่วันที่3ไง <laughs> นะฮะถ้าปล่อยบอกปล่อยสัก3วัน7วันก็ยังชั่วสิมาเล่นมุกเนี้ยรัฐบาลก็ยังแบบ จะขายก็ไม่ขาย จะไม่ให้อยากขายนะก็ไม่ให้อยากขายแต่ก็อยากให้ระบายก็อยากให้มันปลดปล่อยกันบ้างก็ขายแล้วดันมาทำแค่วันเดียวก็คิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับอ่ะก็ยังดีก็สร้างกฎขึ้นมาว่าเอาไปเก็บ กินได้แต่ไม่ให้ขายตามร้านคือกินข้างนอกไม่ได้แต่เอาไปกินที่บ้านนะได้ก็ปล่อยมันอิสระสัก7วันสิครับ นะฮะทำแบบบีบเวลาแบบนี้มันก็แห่กันนะดิ ส่งเสริมให้ลุมกันน่ะ คิดใหม่นะฮะคิดใหม่นะรัฐบาลคิดใหม่นะ จะให้ทำอะไรอย่าให้ทำภายในเวลากระชั้นชิดหรือว่าเวลาที่ ระยะเวลาอันสั้นนะฮะไม่ถูกอย่างนี้มันไม่ถูกมันก็ถูกลุมกันอย่างนี้ดิแล้วจะโทษใครอ่ะ ก่อนอื่นก็ โทษระเบียบจากรัฐบาลก่อนนั่นแหละปล่อยทั้งทีปล่อยแค่วันเดียว วันนี้นะครับ3พฤษภาคมฝ่าย สื่อสารองค์กรบริษัทสยามแมคโครนะครับจำกัดมหาชนออกหนังสือชี้แจงและขอความร่วมมือจากลูกค้าเรื่องการรักษาระยะห่างขณะซื้อสินค้าในแมคโครระบุว่าเนื่องจากตามประกาศของรัฐบาลที่กำหนดให้วันที่3เป็นวันแรกที่อนุญาตให้มีการเริ่มจำหน่ายเครื่องดื่มเป็นวันแรกเหรอแล้วตกลงให้กี่วันล่ะนะครับ บอกว่าเป็นวันแรกวันแรกด้วยนั่นแหละแล้ววันเดียวด้วยใช่ไหม อนุญาตให้มีการเริ่มจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบางจังหวัด จึงจำให้มีลูกค้าผู้ประกอบการรายย่อยร้านอาหารรวมทั้งผู้บริโภคทั่วไปที่มีความต้องการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาใช้บริการที่สาขาแมคโครเป็นจำนวนมาก ซึ่ง ทางบริษัทได้เตรียมการเรื่องการจัดระเบียบในการจำหน่ายนะครับ นี่ขนาดจัดระเบียบนะเนี่ยไม่ได้ต่อแถวไม่ได้อะไรเลยของกำลังลง ของกำลังลงรถยังไม่ทันถอยก็แย่งกันซะแล้วพร้อมทั้งจัดเตรียมสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเนื่องจากมีปริมาณลูกค้าเป็นจำนวนมากจึงอาจเกิดความไม่เป็นระเบียบในช่วงแรกของการเปิดขายสินค้า ในบางสาขาดังที่ปรากฏในสื่อนะครับ ก็มันเป็นช่วงโกลาหลช่วงแรกเท่านั้นแหละนะคิดว่านะเดี๋ยวก็คงจะหายบ้าหายเห่อกันแล้วล่ะ มันใช่เหรอมันใช่เหรอคลิปนี้มันใช่เหรอ โอ้ย นี่ไงเจอคลิปโฆษณาซะก่อนโอ้ยเซ็ง โอ้ยในทีวีคลิปชัดกว่านี้อีก นะ เดี๋ยวก็ส่งกันในไลน์กันดีกว่านะครับ รถกำลังจะออกนะถอยนะฮะเดี๋ยวจะบาดเจ็บกันได้นะครับ นะโอ้ยคนพูดนี่แบบเหนื่อยใจแล้วโอ้ยพูดไม่ฟังกันเลยนะฮะ โชว์มากก็ไม่ได้นะฮะ เบอร์ละดีแล้ว เพราะเดี๋ยวมันคลิปมันติดเหลือง เดี๋ยวคลิปมันไม่ผ่าน แค่อ่านข่าวก็ เป็นแบบไม่เหมาะสมในการโฆษณาอีก โอ้ ผมละเซ็งเลย ทำคลิป อ่อนใจ ทางบริษัทจึงขอเรียนชี้แจงให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจว่าเราดำเนินการอย่างสุดความสามารถเพื่อจัดเตรียมสินค้าให้เพียงพอ ต่อการให้บริการแก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง จึงไม่ต้องกังวลหรือซื้อสินค้าสำรองไว้มากเกินจำเป็น แต่อย่างใดทั้งนี้แมคโครขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านในการรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย 1 เมตร เมื่ออยู่ภายในบริเวณสาขารวมทั้งบริเวณจุดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย โดยเรายืนยัน ที่จะยังคงมาตรการความปลอดภัยและสุข อนามัยที่เข้มงวดเพื่อดูแลลูกค้า และพนักงานอย่างเต็มที่เช่นเดิม โดยกำหนดให้ทุกคนที่จะเข้าไปบริเวณของสาขาจะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายพร้อมทั้งสวมหน้ากาก อนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในอาคารและเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกจุดที่มีการสัมผัสบ่อยๆ และการรักษาระยะห่างทางสังคมดังที่กล่าวแล้วข้างต้น บริษัทจึงขอเรียนชี้แจงณโอกาสนี้พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ให้ปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองของบริษัทอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนและ สังคมโดยรวม นะ ไอคนซื้อก็เกินไปนะ กลัวมันหมดหรือไงฮะ นะครับ มันต้องโชว์กันแบบ คือจริงๆก่อนวันที่จะประกาศให้ซื้อนะ แมคโครควรเตรียมการไว้แล้วนะครับ ก็คือ เตรียมเอามาจัดไว้เลยอะนะฮะ ให้มันดูแบบเยอะมากจนแบบ หรือว่าเรียงให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ และเยอะมากกองเลยขึ้นสัก 2-3 ชั้นไปเลยนะ ดูว่าจะเอาไปเท่าไหร่ก็ไม่ คุณก็เหลือเฟืออยู่แล้วล่ะนะฮะ จะได้ไม่ต้องแย่งกัน นะครับ พอเห็นว่ามีของน้อยเขาก็แย่งกันไง โอเค ข่าวสดเขียนเจียมความอ่านขอบคุณครับ